เดียวกันกับนายประยุทธ์จันทร์โอชา คุณพาข้าราชการประจำไม่ว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจ ไม่ว่าข้าราชการทั้งหมด คุณพาเขาชั่วหมด จริงไหมพี่น้อง ผมบอกได้เลยว่าวัยวุฒิวรวุฒิคุณเหนือผม ผมน้อมรับ แต่การเป็นสิทธิประชาชนคุณกับผมเท่ากัน น้ำหนักคุณกับผมก็เท่ากัน แต่ผมเสียใจการเป็นผู้นำของคน สมองหมาปัญญาควาย สมองคุณมีแต่ขี้ อยู่มา6 ปีมีแต่กู้ จะอยู่ต่อพี่น้องรากหญ้าตายหมด คุณต้องรับฟัง ด้วยเหตุและผล ถ้าคุณคิดว่าที่คุณก้าวมา คุณครองอำนาจมา6 ปีที่ผ่านมา ถ้าคุณไปส่องกระจก คุณรู้ว่าคุณผิดแล้ว ออกมาประกาศอย่างลูกผู้ชายว่า กับผมนายประยุทธ์จันทร์โอชา ได้บริหารบ้านเมืองมา6 ปี ด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการ นั่นคือกฎหมายของคุณที่คุณทำ ข้าพเจ้าขอยุบสภา แก้ไขรัฐธรรมนูญใหม่ และข้าพเจ้าขอยุติการเมือง พี่น้องประชาชนให้อภัยคุณ อย่างน้อยคุณก็มีความดี ตรงที่คุณเข้ามาทำให้เสื้อสีทั้งสองสีได้หมดไป ผมก็ขอขอบคุณจากใจจริง แต่ผมเสียใจหนักที่สุดก็คือ คุณมีสมองแค่ 84,000 แล้วจะมาบริหาร60 กว่าล้านคนได้ยังไง นี่แหละเขาเรียกว่าอำนาจ ทั้งคุณเป็นผู้บัญชาการทหารบก คุณเดินตามหลังไม่ว่านาย ทักษิณชินวัตรหรือนายกยิ่งลักษณ์ก็แล้วแต่ ผมดูกิริยาท่าทางคุณในสายตาคุณ เหมือนภาษาเขาเรียกว่า ปากก้อคอสั่นบักตาเอียน คนพันนี้คบไม่ได้ คุณยังมาเจอไอ้คิ้วโก่งคือไอ้สุเทพเทือกสุบรรณ คุณอย่ารู้คุณผมบอกเลยนะว่า ทำไมผมรู้ ผมอยู่ที่เกาะสมุยปี 33 ผมต้องออกจากเกาะสมุยปี 56 นายสุเทพเทือกสุบรรณทางภาคใต้ มันจ้างคนเสื้อเหลือง มันมีผลประโยชน์ที่ท่านทักษิณได้ทำไว้ทั้งหมด ทุกอย่างผมจะบอกให้ท่านฟัง เมื่อก่อนคำว่าประชาธิปไตย เด็กทุกวันนี้อายุ 7 ปีถึง 15 ปีต้องทำบัตรประชาชนถูกต้องไหม มันมีความเป็นมา พอนายสุเทพเทือกสุบรรณเข้าไปอยู่กระทรวงกลาโหม จึงหยุดให้บริษัทหนึ่งที่ทำบัตรประชาชน หาว่าเขาใช้สีผิดสี ช่วงระหว่าง1 ปีนั้นที่พี่น้องประชาชนต้องใช้บัตรเหลืองแทนถูกต้องไหมครับ มันมีลับลมคมในเพราะมันตั้งรัฐบาลขึ้นมาโดยนายอภิสิทธิ์ มันเข้ามาดูแล้วว่า โครงการต่างๆที่รัฐบาลเก่าเขาทำไว้เป็นระเบียบหมด มันไม่มีช่องแดก มันจึงเล่นงานบริษัทนั้น เสร็จจากนั้นมันจะส่งฟ้องศาล แต่ทั้งหมดนักกฎหมายบอกไว้ว่าเป็นไปไม่ได้เขาทำตามถูกหลักหมด มันจึงออกหัวคิดว่าหาเด็กอายุ7 ปีถึง15 ปีทำบัตรประชาชนมีประมาณเท่าไหร่เพื่อมันจะได้งบประมาณกินตรงนั้นนั่นคือความจริงของมัน ผมจะบอกให้รู้ การทำบัตรประชาชนมันอ้างว่าต่างประเทศทำเด็ก7 ปีถึง15 ปีด้วยความเคารพเด็ก7 ปีใครบ้างจะพกบัตรประชาชน นั่นคือประเด็นหนึ่งพ่อแม่พกแต่ลูกไปกับพ่อแม่พ่อแม่ไม่ถือไปก็ต้องทำหายมันมาคำนวณว่ามีกี่สิบล้านคน แล้วคนหนึ่งหนึ่งปีต้องใช้บัตรกี่ใบนั่นคือส่วนต่างที่มันกินนั่นคือกระทรวงกลาโหมของไอ้สุเทพเทือกสุบรรณ ผมจะบอกให้คุณรู้ อดีตสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง ผมก็เคยเป็น CIA มาก่อน ผมจึงรู้ความเป็นมาทั้งหมด ถ้าไม่นั้นผมจะไม่พูด แต่ที่ผมพูดนี้ผมไม่ต้องการเล่นการเมือง ผมต้องการสร้างอนาคตให้แก่ลูกหลานผมในวันข้างหน้า อนาคตลูกหลานผมต้องเต็มไปด้วยคำว่าประชาธิปไตย ไม่ใช่ดักดานเหมือนทุกวันนี้ การศึกษาควรจะสนับสนุนให้เยาวชนเรารู้จักคิดเองรู้จักปฏิบัติเอง ควรให้นักศึกษาเรารู้จักคำว่าเรียนรู้เองว่า วีรชนสามัญชนเรียกร้องประชาธิปไตยต้องเสียเลือดเสียเนื้อไปเท่าไหร่ ต้องให้เขาเรียนรู้และส่งเสริมเขา ส่งเสริมเขาด้านวัฒนธรรม ไม่ว่าพระพุทธศาสนาไม่ว่าการเมตตาอาทร แต่ฉันไหนครูบาอาจารย์มีนิสัยออกด้านต่อต้านหรือว่าเป็นสลิมณปัจจุบันนี้สลิมไม่มีแล้วที่ผมกล่าวคำว่าสลิมเป็นคำอุปมาอุปไมยเป็นการตั้งขึ้นมาเฉยๆแต่ที่แท้จริงเราคือพี่น้องประชาชนร่วมกันทั้งนั้น ทำไมครูเหล่านั้นคุณมีวุฒิภาวะดีทำไมคุณไม่ปล่อยวางโดยเอาธรรมะมาใส่ใจแล้วเอาความจริงสอนลูกหลานเราเพื่อให้เขาเดินไปทางถูกต้อง นั่นคือความเป็นจริง นะครับไม่ใช่ว่าคุณจะไปกีดกันเขา กลั่นแกล้งเขายัดเยียดเขาเหมือนยัดเยียดควายตัวหนึ่งที่กินหญ้า เพราะการยัดเยียดนั้นเกิดจากเผด็จการคือนายประยุทธ์จันทร์โอชา มันยัดเยียดคุณ คุณเลยยัดเยียดต่อมันเลยติดนิสัยกัน กาประทานอภัยลิ้นผมพัน นายไปเฮียโอ้โทษนายประยุทธ์จันทร์โอชา ด้วยกิริยาของคุณ มันสื่อถึง จิตใจของคุณต่ำทรามมาก ทรามยิ่งกว่าปีศาจในโลกนี้ ทรามยิ่งกว่าโจรเลวร้ายทรามยิ่งกว่าฆาตกรเป็นร้อยศพ คุณนั้นเลือกเย็นมากที่สุด การวางแผนของคุณ คุณต้องการฆ่าพี่น้องประชาชนทั้งหมดลากยา คุณจะเสวยสุขกับนายทุนไม่กี่คน คุณมีนโยบายให้นายสมคิดจาตุติพิทักษ์ว่าปี 2561 พี่น้องประชาชน จะไม่จนแต่ตายหมด ผมก็ไม่ทราบ ผมประกอบอาชีพเป็นคนออกแบบเสื้อผ้าตัดส่งต่างประเทศ ตอนคุณเป็นคสช.เข้ามา ผมเคยรับออเดอร์คนหนึ่งตัด2ตัว3ตัว พอคุณเข้ามาเขาบอกว่ากูไม่สนับสนุนเผด็จการกูไม่ตัดเลย คุณคิดดูเอาว่า6 ปีที่ผ่านมาผมโดนภาษีย้อนหลังที่คุณเข้ามาไม่มีเงินคุณจับหมดคุณจับหมด คุณเอาหมด ผมน้อมรับว่ามันเป็นกรรมของผมแต่คำว่าภาษีนั้นผมพร้อมที่จะให้เป็นภาษีแก่รัฐบาลเพื่อมาบูรณาการหรือสร้างความเจริญให้แก่พี่น้องประชาชน
ครับผมและนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศ สดๆนะครับ บริเวณ
ข้าราชการทั้งหมดผมจึงยอมปิดบริษัทผมหมดเนื้อหมดตัว
หน้าธรรมศาสตร์ ซึ่ง ขณะนี้ทางกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับก็จะได้เดินพยายามทยอยมา
ลูกกำลังเรียนอยู่โรงเรียนนานาชาติต้องให้เขาออกมานับหนึ่งใหม่นั่นคือความเป็นจริงผมจึงไม่ท้อ
เพิ่มเติม มากขึ้นนะครับ เนื่องจากว่าทางอย่างที่ทราบกันนะครับ
แต่ทำไมมึงเอาภาษีประชาชนไป
อย่าง
ทำอะไร
ที่ทราบกันอยู่แล้วว่า ธรรมศาสตร์ได้มีการประกาศว่า
มึงต้องการช็อป มึงช็อปทำไมไอเรือดำน้ำ
ทางมหาวิทยาลัยนั้นมีการทำการปิด ทำการเรียนการสอนนะครับ แล้วก็งดกิจกรรม
มึงบอกว่ามึงรักชาติ
ต่างๆ
มึงบอกว่ามึงรัก
ทั้งหมด ซึ่ง
พระมหากษัตริย์
กิจเนื่องด้วย
ท่านรเก้า
ทางกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับขอใช้สถานที่
ได้ตรัสไว้ว่า อย่าซื้อเรือดำน้ำ
ในการชุมนุมนะครับ ซึ่งทาง
เพราะน้ำอ่าวไทยของเรามันตื้น
มหาวิทยาลัย นั้นไม่อนุญาตให้ชุมนุมกันนะครับ
พ่อหลวงบอกไว้ว่าเราดำเท่าไหร่เขาอยู่ข้างบนก็มองเห็น
ก็ ตามกันต่อนะครับว่า ทางกลุ่มผู้ชุมนุมเองนี้จะทำการ
แต่ทำไมมึงไม่ฟัง
อะไรขอใช้พื้นที่ได้หรือไม่
มึงบอกว่ามึงรัก
หรืออาจจะข้ามไปฝั่งสนามหลวงนะครับ
ไอ้สัตว์
ก็ต้องรอดูนะครับ ตอนนี้ก็เรา
มึงมีอำนาจ
ไฮไลท์บรรยากาศสดๆให้
มึงคิดว่ามึงพูดอะไรก็พูดถูกหมด
ได้รับชมกันครับว่าตอนนี้มีความเคลื่อนไหวอะไรยังไงบ้าง
แต่กูเชื่อเลยว่าพี่น้องประชาชนที่มาในวันนี้รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์มากกว่าพวกมึงอีก พวกบรรดาลิ้วล้อทั้งหลายแหล่ ให้คุณมีจิตใต้สำนึก คุณอวยนักอวยหนาว่านายประยุทธ์คุณอวยนักอวยหนาโดยเฉพาะสสปากกล้าเป็นเพศแม่ผมถ้าผมด่ามากมันก็ไม่ดี คุณรู้ตัวคุณเองว่าคุณนั้นน่ะ เอากินเงินเดือนภาษีประชาชนยังไม่พอ คุณ ลุกล้ำที่ดินของประชาชนแต่กฎหมายตอนนี้ล่าสุดเห็นว่าอัยการบอกไว้ว่า คุณ ไม่มีความผิดเพราะไม่มีความตั้งใจไอ้กฎหมายชิบหาย แล้วพี่น้องประชาชนกูแก่ๆเข้าไปเก็บเห็ดอ่ะ
ซึ่ง
ไม่มีอะไรทำไมติดคุก
ฝั่งตรงข้ามก็จะเห็นมีทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ไอ้สัตว์นรก
ที่นะครับ ได้มา ประกาศแล้วว่า ขอให้การยุติการชุมนุม
ทำ
หรือไม่งั้นก็ให้ทางผู้ชุมนุมนะครับได้ไปขออนุญาตในพื้นที่ก่อนนะครับก่อนที่จะทำการชุมนุมนะครับ
ไม พูดความเป็นจริง คำว่ากฎหมายผมเชื่อว่ากฎหมายแต่ผู้ปฏิบัติ
ก็ได้
ชอบเห็นดีงามกับพวกเผด็จการ
พูด ประกาศออกไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ระหว่างทางกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับ
จึงดึงเกมไว้ทั้งหมด
จะดำเนินการยังไงต่อไป
คุณอย่าคิดว่าพี่น้องประชาชนเขากินหญ้า
ต้องติดตามชมกันต่อครับ
พี่น้องประชาชนเขาเหลืออด เหลืออดเขาจึงมาวันนี้จริงไหมพี่น้อง ป่ายศ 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 เผด็จการ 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 ประชาธิปไตย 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 ผมขอพัก5 นาทีเอาแรงแล้วด่าต่อ วันนี้ฟังเลยพี่น้อง ผมจะด่ารัฐบาลจนผมตาย ว่ามึงจะออกไหม
ก็ขอให้อาจารย์พักสัก5 นาทีนะครับ คั่นเวลานะครับ ผมก็ไม่ใช่นักปราศัยนะครับ แต่ว่าวันนี้เหลืออดอย่างที่อาจารย์ว่าจริงๆนะครับ ประเทศไทยภายใต้ระบอบประยุทธ์นะครับ สามเสาหลักนะครับ ทั้งระบบ รัฐสภาศาลแล้วก็ ระบบนิติบัญญัติพังหมดนะครับ ประเทศไทยไม่มี ยุคไหนที่ทั้งสามระบบนี้เสื่อมมากขนาดนี้นะครับ โดยเฉพาะระบบยุติธรรมนะครับ ทั้งที่พวกเราเห็นนะครับ ประชาชนทำอะไรก็ผิด แต่พวกข้าราชการพวกศาลพวกอะไรไปยึดป่าแหว่งก็ยังไม่ผิดนะครับ กฎหมายเอาผิดไม่เคยได้ ก็คือพวกเขารวมหัวกันนะครับ คนนี้ออกกฎหมาย คนนี้ใช้กฎหมาย แล้วตอนนี้มีกฎหมายคุ้มครองห้ามวิจารณ์ศาลอีก นี่คือสิ่งที่คนเลวมันรวมหัวกันีนะครับ
เดี๋ยวถ้าม ความเคลื่อนไหวอะไรคืบหน้าเดี๋ยวเราจะรายงานสดเข้าไปกันอีกครั้งนึงนะครับ
ระบบประเทศไทยตอนนี้พังหมดนะครับ ใคร
สำหรับ
ที่คิดว่าของประเทศไทยปกครองด้วยระบบกฎหมายไม่ใช่นะครับ
วันนี้ต้องขอยุติการแค่ภาพแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เพราะเนื่องจาก
ความถูกต้องก็คือมึงเป็นพวกใคร
อากาศไม่อำนวยนะครับ เดี๋ยวอุปกรณ์จะมีปัญหานะครับ
ถ้ามึงเป็นพวกประยุทธ์มึงไม่ผิด
เดี๋ยวถ้ามี
ถ้ามึงไม่ได้พวกประยุทธ์มึงผิด
อะไรเปลี่ยนแปลงหรือมีความเคลื่อนไหวยังไงเดี๋ยวเราจะไลฟ์สดเข้าไปให้
นี่คือระบบประเทศไทยทุกวันนี้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึงคือระบบบริหารราชการนะครับ
ทราบนะครับ
ทุกวันนี้ต้องรอฟังคำสั่งจาก
ขอบคุณครับสำหรับที่ติดตามชมครับ
นายกรัฐมนตรีคนเดียวข้าราชการก็ลอยตัวนะครับ ไม่ทำงานเต็มที่ไม่สามารถแก้ปัญหาให้กับประชาชนได้แม้แต่อย่างเดียว